ผู้รับเหมารุ่นใหม่ทำธุรกิจรับเหมาอย่างไร ให้มีกำไรได้ใจลูกค้ามีงานตลอดทั้งปี ลูกค้าที่ดีเข้ามาเพียบข้อแรกเลยนะคะ ที่ผู้รับเหมาหลายคนเจ๊งนะคะเรื่องการวางแผนการเงินค่ะรับเงินจากลูกค้ามาแล้วเห็นว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ซื้อทองให้เมียซื้อรถไม่มีเงินไปหมุนจ่ายค่าแรงจ่ายค่าของต่อแนะนำนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เราเห็นภาพได้จริงจ่ายไปจ่ายมาเอาเกินตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ดูรายละเอียดต่างๆ ข้อ 2 เลย dark กว่านี้ค่ะ ข้อ2นะพลาดเกิดการทะเลาะวิวาทกันมาเยอะแล้วนะคะ การทำแบบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ามันส่งผลในเรื่องของการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างลูกค้าหรือทีมงานและผู้รับเหมาเนี่ยต้องเข้าใจตรงกันด้วยนะคะบางทีผู้รับเหมารุ่นใหม่ไม่อยู่หน้างานทั้งวันไม่อยู่หน้างานหลายวันไม่มีแบบช่างทำผิดเสียทั้งค่าของเสียทั้งค่าแรงต้องมานั่งทุบรื้อใหม่งานใหญ่งานยาวข้อ 3ทำคนออกจากวงการรับเหมากันเยอะมากเลยนะคะ คือการไม่บริหารจัดการค่ะทำงานทับซ้อนทำงานไม่มีแบบแผนการบริหารต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน ยกตัวอย่างการบริหารต้นทุนแบบเฟิร์นนะคะ เราอยากใช้ของคุณภาพดีให้กับลูกค้าอยู่แล้วของเนี่ยที่มีคุณภาพดีในราคาต้นทุนถูก เราก็ไปดิวมาเลยค่ะดิวตรงกับโรงงานหรือว่าดิวตรงกับ dealer นะคะ บางที่เนาะซื้อครบเท่านี้ให้ราคาพิเศษเท่านี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าไม่มีที่สต็อกของนะคะเพราะเดี๋ยวนี้นะคะเขามีบริการในเรื่องของห้องเก็บของ วันนี้เฟิร์นพามาดูห้องเก็บของ MeSpace Self Storage ที่สาขากรุงเทพกรีฑาสำหรับการเก็บของหลังรีโนเวทบ้านนะคะ แล้วก็ผู้รับเหมาเนี่ยสามารถเอาของมาเก็บได้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ที่นี่ก็เป็นห้องเก็บของให้เช่าได้มาตรฐานราคาไม่แพงมีหลากหลายขนาดมาก
มีกล้อง CCTV เยอะมากพร้อมระบบความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
รวมไปถึงระบบป้องกันอัคคีภัยผู้รับเหมาท่านไหนที่กำลังหาห้องเก็บของราคาไม่แพงนะคะเฟิร์นขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ Space Self Storage ที่สาขากรุงเทพกรีฑานะคะเป็นห้องพัดลมและใครที่กำลังจะรีโนเวทบ้านเฟิร์นแนะนำไปหลายคนมากเลยนะคะส่วนใหญ่เฟิร์นจะแนะนำห้องแบบนี้ขนาดก็พอๆกับโรงจอดรถทาวน์เฮาส์2คันจอดคู่กันที่นี่เขามีทั้งหมด
มี ด้วย ค่ะ กัน
3 ชั้นค่ะมีรถเข็นให้เราใช้งานด้วยแล้วก็ลิฟต์กว้างมากใครที่ของเยอะนะคะเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าเป็นผู้รับเหมาที่สต็อกของเยอะเฟิร์นแนะนำเลยค่ะขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ที่นี่เขามีหลากหลายขนาดค่ะรีโนเวทคอนโดมีของชิ้นใหญ่ไม่เยอะมากเฟิร์นแนะนำให้เช่าไซส์
สำหรับ เลย
S ถึงไซส์ M ค่ะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ไซส์ S ด้วยนะคะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับสาขากรุงเทพกรีฑาเท่านั้นนะคะลดทันที 40%แม้คุณเช่าแค่เดือนแรกไม่รวมล็อกเกอร์
และที่สำคัญยังฟรีค่าขนย้ายมาที่ MeSpace 1เที่ยวพร้อมคนขน1คนในเขตกรุงเทพและปริมณฑลโปรโมชั่นนี้ถึง
ค่ะ
30 กันยายน 2568 นี้ค่ะ